กัดแล้วครับ ตัวนี้มาคาบแล้วเยอะไปตึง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 ลงไป ทายน้ำหนักมาว่าปลากระสงตัวเมื่อกี้นะครับน้ำหนักกี่กรัมนะครับ แล้วก็ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกนะครับรับตัวเบ็ดชุดตัวเบ็ดหยกปลาช่อนหนึ่งชุดนะครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอพริล April hunt นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เนื่องจาก อากาศร้อนมากๆนะครับ ร้อนแบบ อ่าสุดๆเลยนะครับ ก็ รู้สึกว่าปีนี้จะร้อนจัดมากนะครับ ก็เลยออกมา ไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็เห็นว่าฟ้าหลัวๆนะครับ แล้วก็ มีเมฆนิดหน่อยนะครับก็เลยลมโชยๆด้วยเดี๋ยวออกมาลุ้นกันดูนะครับ วันนี้อยู่ที่ คลองผักบุ้งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเลือกดูนะครับว่า จะเอาตรงไหนดีนะครับ ระหว่าง คลองต้นว่ากับคลองผักบุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาแวะตรงคลองผักบุ้งก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นคลองผักบุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ อยู่ข้างเถียงนานะครับ ก็มีที่ร่มให้หลบแดดนะครับ ก็เดี๋ยว ลองไปไล่ๆดูนะครับผม ครับเหยื่อตัวแรกนะครับเป็น ปลากระดีนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ขังไว้นานแล้วก็มันจะตัวยาวๆแบบนี้นะครับ ก็ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ทำให้ เวลาปลากัดนี่ บางทีมันหมิ่นนะครับ ก็บ่อยๆครั้งครับที่วัดพืชก็ บางทีก็ลืมส่งนะครับ เหยื่อใหญ่ๆก็ส่งนิดนึงก็ดีครับ เดี๋ยวหาช่องนะครับ ผักบุ้งนี่จะหย่อนยากหน่อย ดิ้นรุนแรงมากครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆดิ้น นี่เลยครับคันสั่นเลย นะ โอเคครับ หาช่องว่างๆนะครับผม เดี๋ยวดูช่องนี้ครับจะลงหรือไม่ ไม่ลงนะครับ เดินถัดมาหน่อยนึงนะครับ ดู โอ้โหกัดอยู่นู่นนู่น กัดเลย น่าจะขึ้นมาจิบนะครับดังตุ๊บเลย ขึ้นมาตุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวก่อน เสียงกัดอยู่ฝั่งโน้น ครับตรงนี้ก็ ต้องมาหลบ เข้าร่มก่อนนะครับ ร้อนแบบ ขนลุกอะครับ ร้อนจนขนตั้งเลย ขนลุกเลยครับ ร้อนขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยวพักแป๊บนึงนะครับ นี่ออกมายังไม่ถึง ชั่วโมงเลยครับ โอ้ยขนลุกเลยครับ เจอแดดจนขนลุกเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับข้ามมาแล้วครับเมื่อกี้ อยู่ฝั่งนู้นมองมาตรงนี้เห็น กัดน้ำกระเพื่อมเลยนะครับ เดี๋ยวลองตื้อๆดูครับ ตรงนี้เริ่ม เริ่มไม่มีลมก็เริ่มร้อน ทางลงให้ได้นะครับ ไม่ลงนะครับ ลงละลงละ กัดแล้วครับ กัดจนได้ กัดน้ำลึกครับ กระสงนั่นเอง ตัวนี้มาเยอะไปเลยครับ ครับ ตัวนี้มาคาบแล้วเยอะไปตึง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 ลงไป โอ้ย ตัวนี้อ้วนสวยครับ มาแล้วมาแล้ว ทะลุจมูก ครับก็เป็นที่ได้ผลนะครับหลังจากที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีปลากัดอยู่ ฝั่งนี้นะครับ ก็มายืนยืนอยู่แป๊บหนึ่ง เจอตัวเลยนะครับ กับถ้าคลิปนี้นะครับ ไม่ work ยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมกัน โดยการชั่งน้ำหนักนะครับทายน้ำหนักมาว่าปลากระสงตัวเมื่อกี้นะครับน้ำหนักกี่กรัมนะครับ แล้วก็ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกนะครับรับตัวเบ็ดชุดตัวเบ็ดหยกปลาช่อนหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะเฉลยในคลิปหน้านะครับ อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่น นั่นน้ำบานเลยครับ แต่มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ ครับตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วครับ ก็ว่าเดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อน หลังจากที่วัดตัวแรกมานะครับแล้วก็ ไล่เลาะเลาะไปเรื่อยๆจน มาถึงนี่นะครับคลองตลิ่งสูงนะครับ มาหาล่มๆแล้วก็ ยืนล่อปลาไปด้วยนะครับ ก็ไม่เจอตัวอีกเลยแล้วก็แล้วก็ร้อนมากนะครับ ดูอ่าเข้าเข้าออกในร่มอยู่ตลอดเวลานะครับ มันไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้ โชคดีนะครับที่ ไม่ถึงกับน็อกนะครับ ก็เล่นเอาแย่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ตัวปลาท้ายคลิปนะครับแล้วก็ จะชั่งให้ดู ผ่านๆนะครับว่าจะเป็นคำใบ้ให้นะครับว่า ปลาตัวนี้หนักกี่กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวไปปิดท้ายนะครับภาพ การชั่งปลานะครับ แล้วก็อย่าลืมทายกันเข้ามานะครับ คนที่ตอบถูกคนแรกนะครับจะได้รับชุดตัวเบ็ดหยกปลาช่อนหนึ่งชุดนะครับผม ครับก็จะใบ้ให้นะครับว่าปลาตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่นะครับ ระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม และ ไม่เกิน หกร้อย กรัมนะครับลงท้ายเลขศูนย์ ขอคำตอบเดียวนะครับผม งั้นก็ เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม